ขับรถภาษาอะไรวะ
มึงอะขับรถภาษาอะไรวะฝ่าไฟแดงไปชนกูอะ
กูไม่ได้ฝ่าเว้ยกูขับกูไปดีๆมึงนั่นแหละขับปาดหน้ารถกู มึงเมาวะเนี่ย
กูไม่ได้เมาเว้ยมึงไม่ต้องมาโทษกูเลยมึงอะผิด
กูไม่ผิด
โอ้ยนี่แม่งพูดไม่รู้เรื่องเว้ย
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มึงจะหนีเหรอ
กูไม่ได้จะหนีกูโทรตามตำรวจมาจับมึงอ่ะ
เออกูจะให้ตำรวจจับมึงด้วย มึงก็เมาแล้วขับ
โอ้ยไอ้นี่แม่งปากหมานะมึงก็ติดอยู่งี้แล้วกัน
เฮ้ย อ๋ออ๋อ อ๋อ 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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย เอาโทรศัพท์มาดิ
มึงทำไปทำไมอ่ะ
อุ้ยกูไม่ขโมยของมึงหรอกกูโทรตามตำรวจมาช่วยมึงอ่ะ เฮ้ยเกะกะ
อ๋อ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  อ๋อ จะไปไหนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูก่อนอ๋อเฮ้ยช่วยช่วยกูก่อน ช่วยกูก่อนเฮ้ยอ๋อ
ฮัลโหลคุณตำรวจนะครับ
นี่คุณกินเหล้าตั้งกี่โมง
ก็นิดหน่อยอะครับแต่ตอนขับผมก็ขับชิดซ้ายมาตลอดอะ
เฮ้ยระวังระวังค่อยๆไว้ค่อยๆค่อยๆ
เออเออเอาแขนมาก่อนเอาแขนมาก่อน เบาเบาเบา
แล้วตอนขับอะผมก็ขับมาแค่ห้าสิบอะแล้วมันก็เป็นไฟเขียวอะแล้วอยู่ดีรถของเขาก็ผ่าไฟแดงมาอย่างเร็วอะแล้วก็ลากผมไปติดอยู่ใต้ท้องรถอะครับ
เฮ้ยได้ตัวแล้วได้ตัวแล้วลากลากมา
ประคองหัวประคองหัวไว้ระวังระวังคอหัก
พอผมออกจากใต้ท้องรถได้ผมก็รีบโทรตามคุณตำรวจมานี่แหละครับ
คุณคุณใจเย็นก่อนครับ
เขาดูไม่น่าเป็นอะไรมากนะครับคุณตำรวจ ตอนผมติดอยู่ใต้ท้องรถอ่ะเขายังด่าผมอยู่เลยอ่ะ คิดดูสิครับขนาดมันผ่าไฟแดงมามันยังด่าผมอีกอ่ะ
นี่คุณอย่าไปว่าเขาเลย โชคดีที่ตรวจแอลกอฮอล์คุณแล้วยังไม่เกินกำหนดจริงๆแล้วถ้าคุณจะกินเหล้าก็ไม่ควรที่จะขับรถ คุณระวังตัวให้เถอะ คราวหน้าคนในรถพยาบาลเนี่ยอาจจะเป็นคุณก็ได้
นี่เราตายแล้วเนี่ย มึง มึงทำให้กูตาย คราวหน้ากูจะมาล้างแค้นมึง
มีอะไรพี่เซน
เขียน ผู้ชายคนนั้นเขาตายแล้ว
ฮะ
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้